สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินอยู่ตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็มาเดินตลาดในรอบสายๆ สิบโมงกว่าๆแล้วนะทุกคน ตลาดยังคึกคักอยู่เลยนะคะ มาสายทุกวันสายทุกรอบเลยอันนี้นะคะ อันนี้ก็มาสายเรื่อยๆนะคะ มะยงชิด มะยงชิดโลละ แปดสิบนะคะทุกคน โอ้ผลไม้นะคะ คือถูกแบบมันนี่ถูกแค่ ขนมนะ ขนมนะที่ขายเมื่อวานบ่ใหญ่ อ่านะคะ ไปโอเคค่ะ แล้วทุกคนเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ เดี๋ยวไปไปดูว่าป่า ในงะตลาดกรีนมอลล์อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ <coughs> บักม่วง มะม่วงผักนะคะทุกคน โอเค ผักตามกับนี้ด้วยค่ะพี่น้อง นะคะ เป็นอย่างคือคือแยกวงมันนี่ นะเนาะข้าวหลามก็แยกมาอยู่บนนี่ <laughs> ปลาเข็ง นะคะผักนะ อ่ะพี่แกหมดแล้วเหรอแกกลับแล้วเหรอ ทุกคนผักก็จะเหลือประมาณนี้นะ โอเค ทุกคน ทักทายทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ตลาดกรีนมอลล์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูปลาธรรมชาตินะคะทุกคน เนี่ย ปลาธรรมชาติตัวใหญ่นะทุกคน เนี่ยมาจนสิหมดแล้วล่ะ อืม คนเนาะสิบโมงกว่าแล้วนะทุกคนก็ยังเหลืออยู่นะคะ เนี่ยปลาใหญ่ๆนะคะ ตัวใหญ่ๆ นี่นะคะทุกคน นี่นะทุกคนสบกนะ อืม นี่ค่ะตลาดนะคะ
ราคาก็ขายราคาส่ง
เดี๋ยวทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ อืม กบยัดใส่ก็มีแล้วค่ะพี่น้อง ไม้ละสี่สิบย่างเกลือนะคะ อืม เอฟ ซี หมดแล้วค่ะกบ มีแต่กบยัดไส้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เมื่อวานแม่ไม่ได้เข้าตลาด
เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยหรือว่าไปไหนมา
เมื่อย
เอาเล็กหรือใหญ่ดีคะ
นะคะทุกคน
ไม่เค็มไม่คาวไม่ก้างค่ะมีออย
อย่างนี้นะคะ อืม
มีแค่นี้แหละแม่มันร้อนมากแล้วมันสุกมากแล้วมันก็เลย
มันสุกมันก็เลยนี่ใช่ไหม
ก็เลยต้องเร่งมือ
อ่า เออนี่เนี่ยเขาทำแบบนี้เลยมาขายอ่ะในตลาดมันไม่นี่เลย แบบของเธอเลยนั่นอะ วันนี้ไม่ได้ไม่มีของเยอะมันร้อนใช่ไหม
ไม่ค่ะแม่มันมีแค่นี้แหละไม่อยากตัดเยอะไม่อยากไอ้นั้นค่ะมันร้อนมากแล้วมันก็เสีย
อืม อืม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 
อากาศร้อน
ทุกคน มาสายแห้ง อันนี้ราชนี่อย่างคะ
เนื้อค่ะเชอรี่
อาทิตย์นี้นะ พระจิขาทุนเธออะไรคะ
เนื้อ ไม่ขาดค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ อ้าวพ่อพ่อไม่ได้ไปรับบอกแม่ให้พ่อไปรับตัวเองตัว
นะคะซื้อมะเขือเทศกินก่อนนะทุกคน
แล้วแล้วใครแล้วใครแล้วใครดูร้านให้มาอย่างนี้ตัวเองยิ่งไม่ได้นับไอ้นั้นดิ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้น้ำผึ้ง ผึ้งมาเยอะเลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ผึ้งผสอนมาหลายค่ะเลยพี่น้อง น้องสาวบอกว่าเจ้าน้ำผึ้ง บอกให้ บอกให้ นะคะผึ้งมาเยอะเลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ผึ้งมาเยอะมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บเป็นยำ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 ให้ดูนะคะ เออนะคะผึ้งนะทุกคน ดอกบัว ยายทอดเสร็จแล้วมั้ง นะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะป้าสวัสดีค่ะป้า
จ้าวันนี้จ้ะ
อ่าขายดีบ่เงียบบ่พี่
สวยเงียบยุ่มนี่หวยออก
ไม่ออกหวยออกหวยออกก็จะเป็นแบบนี้แหละ ปลาช่อนตัวใหญ่มากเลยโอ้โห นี่ค่ะ คนขายตัวเท่าไหร่เนาะนี่เนาะบักใหญ่ค่ะ
ตัวร้อยห้าสิบบาท
ตัวละร้อยห้าสิบตัวเป็นกิโลเลยค่ะพี่น้องว่าเราหมักย่างเลยเพิ่นย่างให้พร้อม นะคะทุกคน เนี่ย โอเค ปลาแม่น้ำมูลโอ้ยปลาหัวตะแนงไปเอาโต๊ะแม่น้ำมูลแล้วลงไปไกลแล้ว ไม่ลงลงทุกทีแล้วพี่
ทำไมมาช้าแท้เหรอ
เขาขี่ขานพี่เขาเห็ดคลิปบดังเขาขี่ขาน
ไปคิดบ่ดังไปขี้ขาด
อันนี้คือสาเหตุขี้ขาน ปลาหน่อย
น้องพี่ไม่มีปะน้องแน่ เออ หมดแล้วบ่
ทุกคน ใส่สายนะคะ
เอาสี่ถุงห้าสิบบาทเลือกเอาเอาตองไหน
เดินตลาดแล้วเราก็จะไปนั่งรถนะคะนั่งรถเที่ยวตลาดกันนะคะทุกคน นี่นะคะ นั่งอยู่บนรถรางนะคะ อ่าน่ะโชเฟอร์ครับ นะคะไป เนี่ย นี่นะคะ นั่งรถเที่ยวเหรอคะพี่น้อง นะคะขึ้นรถราง ชมบรรยากาศนะคะทุกคน วันนี้วันนี้ช้างไม่มา นี่ เข้าไปเลยเหรอโอ้เหรอคะอากาศร้อนเขาเลยเข้าเร็วเนาะ อืม อากาศร้อนเข้าเร็วนะทุกคนเนี่ย นั่งรถเที่ยวหน่อยนะคะ รถอีกสักครู่ก็กลับแล้ว <laughs> เออนะคะ อันนี้ก็ถ้าเรามาตลาดกรีนมอลเราก็จะได้นั่งรถรางนะคะรถมากี่โมงนะลูกชาย
เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้านะคะ วิ่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะทุกคน เนี่ย นั่งรถฟรีโอ้ ยังตลาดกรีนมอยังเอ้ย มอราชมงคลยังมีดอกมอนะคะทุกคนทุ่งมอยังไม่วายนะคะเนาะโน่นนะคะ โน่นงานเกษตรนะ ก็ดีเหมือนกันสดชื่นนะคะกลิ่นดอกไม้มา ละมุนมาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นปอเทืองนะคะข้างในมอราชมงคล โอเค ร้านค้าก็จะอยู่สองฝั่งเลยนะทุกคน เห็นไหมคะ เนี่ยขาย เสื้อผ้า โอ้ย ตลาดมาถึงนี่เลยนะคะพี่ ไม่ได้มานานแล้วไม่ได้นั่งรถชมนานแล้วนะทุกคนเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะก็งาน มุมนี้ก็จะเป็นมุม มุมกาแฟก็มีนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นมุมกาแฟ นะคะ สวยๆนะ นี่นะคะ พาเที่ยวนั่งชมบรรยากาศ ในรถนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปลงที่เดิมนั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปที่เดิม เนี่ยมีมุมกาแฟอยู่ฝั่งข้างหลังมานะคะอยากมานั่งกินกาแฟ ซึ่งเป็นกาแฟคั่วโบราณนะคะทุกคนแล้วก็นั่งรถรถนี่วิ่งถึงสิบเอ็ดโมงนะคะน้องเขาก็จะเข้าแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้าไหมนะคะผ้าไหมก็จะออกมาอยู่ฝั่งนี้นะคะขายเป็นผักเป็น สินค้าเกษตรมากมายเลยนะคะตลาด กรีนมอลล์ตลาดราชมงคลนะคะก็ ทุกปีก็มีงานงานก็เพิ่งจะจบไปนะทุกคนงานก็เพิ่งจะจบไป <coughs> มาเที่ยวตลาดกรีนมอลล์มาไหว้พระธาตุมามากราบพระใหญ่นะคะหลวงปู่ดุลอโตโลนะคะ องค์ใหญ่นะคะผ่านมาแล้วนะทุกคนเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ชมช้างถ้าเรามาสายก็ไม่ไม่เจอช้างหรอกวันนี้แอดมินก็ เป็นโรคยังไงไม่รู้เริ่มขี้เกียจเขาทุกวันนะคะในการทำคอนเทนต์นะทุกคน นะคะ โอเค เอาลงนี้แหละครับ ขอบคุณมากครับโชเฟอร์ขอบคุณมากครับนี่นะคะโชเฟอร์ขับรถให้นั่งนะทุกคนก็ ค่ะโอเคค่ะ ครับจบครับ <laughs> โอเคนะคะไปเดี๋ยวเราเดินเข้าข้างในกันนะคะทุกคนเนาะ นี่ก็จะเข้าข้างในนะคะ นี่ ก็เดินในตลาดแล้วก็นั่งรถนะคะมาชมตลาดกันนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พา เดินตลาดแล้วก็พานั่งรถชมตลาดกันนะคะที่ตลาดกรีนมอลล์ นะคะตลาดราชมงคลในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจ ในคลิปของเราบ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจะเป็นแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ได้หลายๆเร็วไอ้